สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ยุ่งแล้ว อี ยู หรือสหภาพยุโรปตอบจดหมายนักเรียนไทยในยุโรป ชี้ จับตาสถานการณ์ในไทยอย่างใกล้ชิด พร้อมหนุนเสรีภาพการชุมนุมแสดงออก กลุ่มเสรีประชาธิปไตยนักเรียนไทยในยุโรปเผยสหภาพยุโรปตอบกลับจดหมาย ระบุจับตาดูการชุมนุมโดยสันติของกลุ่มเยาวชนอย่างใกล้ชิด สนับสนุนและยืนยันเสรีภาพในการแสดงออกการชุมนุมและการข่าวสาร อันเป็นหลักสากล และเป็นหลักที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญไทย จากกรณีที่กลุ่มเสรีประชาธิปไตย นักเรียนไทยในยุโรปได้ยื่นจดหมายเปิดผนึกไปยังสหภาพยุโรป เรียกร้องให้จับตาความเคลื่อนไหวของรัฐบาลไทย และร่วมต่อต้านไม่ให้เกิดการก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เพจกลุ่มเสรีประชาธิปไตย นักเรียนไทยในยุโรป ได้เผยแพร่จดหมายตอบกลับของสหภาพยุโรป โดยได้สรุปใจความว่าสหภาพยุโรปได้รับจดหมายของเราแล้ว รับทราบความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ประชาธิปไตย และการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย และยืนยันว่าสหภาพยุโรปกำลังจับตาดูการชุมนุมโดยสันติของกลุ่มเยาวชน ซึ่งเป็นการใช้สิทธิขั้นพื้นฐานของพวกเขาอย่างใกล้ชิด ทางนี้สหภาพยุโรปสนับสนุนและยืนยัน เสรีภาพในการแสดงออก การชุมนุม และการข่าวสารอันเป็นหลักสากล และเป็นหลักที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญไทย สำหรับกลุ่มที่เรียกร้องนี้เป็นการรวมกลุ่มกันของนักเรียนไทยในประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ เดนมาร์ก อังกฤษ สกอตแลนด์ อิตาลี ออสเตรีย และฮังการี ที่สนับสนุนระบอบเสรีประชาธิปไตย และเป็นกลุ่มพันธมิตรกับ Association for Thai Democracy ยู เอส เอ คณะราษฎรอินเตอร์เนชั่นแนล ไต้หวัน Alliance for Thai Democracy และกลุ่มอื่นๆในต่างประเทศ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไอ โอ เร็วๆเยอะมาก ดิ้นพล่านๆเลยนะ ขอบคุณ อี ยู และองค์กรประชาธิปไตยโลก อนุญาตจัดหนัก อย่างเห็นความยุติธรรมแล้วครับ เมกายุคไบเดนถ้าลงได้เผือกชาติไหนพวก อี ยู มันก็จะเด้งรับลูกตามด้วย บอกได้สั้นๆ สี่ปีในไทยนับจากนี้ จะมีแต่ประเด็นร้อนๆ ว้าวุ่นตามมาอีกแน่ เมื่อเทียบกับทรัมป์ที่ไม่ค่อยจะวุ่นวายกับไทยมากเท่าไหร่ ถ้ารัฐบาลทำระยำต้องร้องเรียน อี ยู เขาเล่นรัฐบาลเฮงซวยนี้แน่ เป็นประชาชนคนหนึ่งค่ะ ที่สนับสนุนประชาธิปไตยค่ะ รีบๆตัดสิทธิการค้าสักทีเถอะครับ ผมอยากจะเห็นคนดิ้นกันแล้ว ตรรกะการเมืองของสลิ่มคือ พยายามอธิบายว่าเผด็จการดีกว่าประชาธิปไตย เหมือนกับคนที่ตะแบงเถียงว่าแสงจันทร์สว่างกว่าแสงอาทิตย์ มีผู้นำที่ระยำต่ำช้ามากที่สุด ไม่เคยเห็นผู้นำที่ประชาชน หรือต่างประเทศไม่ยอมรับผู้นำคนนี้ ทำให้ประเทศชาติเสียโอกาสตราบใดที่ยังมีผู้นำที่โง่ ไม่สำนึกตัวเอง ประเทศชาติก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ โลกที่พัฒนาแล้วเห็นตรงกันในความเป็นคนเท่าเทียม มีควายไทย อยากจะเป็นขี้ข้าทาส เป็นขี้ฝุ่นใต้เท้า งานนี้โดนแล้ว รัฐบาลบิ๊กตู่สกัดม็อบไม่ได้ ม็อบสิบธันวา บุกร้อง ยู เอ็น กดดันรัฐบาลไทย ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ชี้เป็นกฎหมายที่ล้าหลัง พร้อมเตรียมไปประท้วงกดดันที่งานประชุมสหประชาชาตินครเจนีวา โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน้าสำนักงานสหประชาชาติ กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย ได้จัดกิจกรรมในวันสิทธิมนุษยชนสากลเรียกร้องให้คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น และนานาชาติ กดดันรัฐบาลไทย ยกเลิกกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่เป็นกฎหมายปิดกั้นเสรีภาพการแสดงความเห็นทางการเมืองของไทย และเป็นกฎหมายมีบทลงโทษสูงและละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งปัจจุบันรัฐบาลใช้กฎหมายนี้ดำเนินคดีกับประชาชนผู้เรียกร้องประชาธิปไตยจากรัฐบาล โดยคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขสมาชิกกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย อดีตผู้ต้องโทษคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ได้กล่าวว่า กฎหมายมาตรานี้ล้าหลังและปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองของประชาชน ทั้งยังเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจ ใช้กำจัดฝ่ายตรงข้ามและปิดกั้นการเคลื่อนไหวผู้เห็นต่างทางการเมืองกับผู้มีอำนาจรัฐ ปัจจุบันผู้มีอำนาจรัฐใช้กฎหมายมาตรานี้ในการกล่าวหาฝ่ายตรงข้าม หรือเห็นต่างกับรัฐว่าหมิ่นสถาบันกษัตริย์ จนนำไปสู่การดำเนินคดีที่ทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนผู้ถูกกล่าวหาอีกด้วย ดังนั้นควรยกเลิกกฎหมายนี้คุณสมยศกล่าว คุณสมยศกล่าวอีกว่าการแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันกษัตริย์ก็ถือเป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยควรจะกระทำได้ เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรของรัฐในฐานะที่เป็นประมุขของรัฐตามรัฐธรรมนูญมีรายได้จากภาษีอากรของประชาชน ดังนั้นต้องตรวจสอบได้ วิพากษ์วิจารณ์ได้ เพื่อให้ประชาชนคลายข้อสงสัยและข้อครหาต่างๆเกี่ยวกับสถาบันในตอนนี้ ที่ในหมู่ประชาชนมีการซุบซิบนินทากันอยู่ ถ้ายกเลิกกฎหมายมาตรานี้จะทำให้สถาบันกษัตริย์ได้มีโอกาสเปิดเผยข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับข้อครหาในสถาบันให้ประชาชนได้รับรู้และคลายข้อสงสัยซึ่งจะเป็นผลดีที่จะทำให้สถาบันกษัตริย์ของเรานั้นอยู่กับประชาชนได้อย่างสง่างามคุณสมยศกล่าว คุณสมยศกล่าวอีกว่าการเคลื่อนไหวในรอบนี้จะมีการเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลไทยทั้งภายในและภายนอกประเทศอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นมากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมาเพราะว่าตอนนี้มีประชาชนคนคนรุ่นใหม่ในระดับมหาวิทยาลัยและระดับมัธยมจำนวนมากที่สนับสนุนให้มีการยกเลิกกฎหมายมาตรานี้ ทางกลุ่มเตรียมส่งจดหมายถึงภาคประชาชนทั่วโลกโดยเฉพาะองค์กรสิทธิมนุษยชนเพื่อให้ร่วมกดดันรัฐบาลไทยยกเลิกกฎหมายมาตรานี้และสนับสนุนให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เพื่อเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพการแสดงออกทางการเมืองให้กับประชาชนคนไทยคุณสมยศกล่าว นอกจากนี้คุณสมยศกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมไปประท้วงกดดันรัฐบาลไทยที่งานประชุมสหประชาชาติที่นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสให้ยกเลิกกฎหมายมาตรานี้อีกด้วยโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นหวังเพียงแค่ใช้สถาบันปกป้องและรักษาอำนาจของตนเองปล่อยสุนัขออกมาวิ่งเพ่นพ่านไล่กัดผู้คนผลที่ได้กับยิ่งทำร้ายสถาบันหนักยิ่งขึ้นไปอีกยิ่งแจกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมากเท่าไหร่ชาวโลกก็จะยิ่งมองว่าสถาบันทำร้ายประชาชน เมื่อรัฐและเจ้าหน้าที่ไม่ให้ความยุติธรรมและสนใจข้อเรียกร้องแถมพยายามจับกุมยัดข้อหาให้เด็กและประชาชนมันก็ต้องหาทางสู้ทุกรูปแบบด้วยมือเปล่าสลิ่มคุณไม่ต้องมาเผือกนะ ว่าชักศึกเข้าบ้านทั้งรัฐและสลิ่มโหนเอามาใช้จนทำให้เกิดมาตรฐานผิดเพี้ยนกฎหมายถ้าอยู่ในมือคนชั่วมันย่อมไม่ยุติธรรมและไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปผู้หลักผู้ใหญ่พร่ำนักพร่ำหนาว่าทุกคนอยู่ใต้กฎหมายแต่ที่พวกพวกผู้ใหญ่ทำไม่เคยเห็นหัว ของข้อกฎหมายเลยสักนิด แถมมีกฎหมายไว้หากินคอยหาแต่ช่องโหว่ช่วยพวกพ้องอีกยกเลิกได้แล้วมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ดีเลยนะล้าหลังมากประเทศไม่พัฒนาเลยทำถูกแล้วในเมื่อมันไม่เห็นหัวประชาชนคงต้องมีชาวโลกบ้างละวะที่จะต้องฟังบ้างถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคงต้องกดดันภาคธุรกิจและแรงงานกันบ้างแล้วนะขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและประชาไทยขอขอบคุณที่ได้เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ